ฉันจะพยายามไม่ให้ถึงตายนะ
ไงอะน่าตื่นเต้นดีใช่ไหมล่ะ
พูดผีปีศาจน่ะมันก็แค่เรื่องในการ์ตูน
หรือว่า หมายถึงเจ้าของคฤหาสน์ที่ถูกฆ่า
สวัสดีครับ พบกับพวกเราเหมือนเดิม Less is More วันเนี้ยเราก็จะพาเพื่อนๆมาไขปริศนากันในคดีฆาตกรรมในบ้านผีสิง ปริศนาของคดีนี้จะเป็นยังไง เรามาไขปริศนาในคดีเนี้ยไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ในสรุปยอดนักสืบจิ๋วโคนันซีซั่น1 EP 21 สำหรับคดีนี้นะครับก็เริ่มต้นในระหว่างที่อายุมิจังเนี่ยกำลังเดินกลับบ้านครับ และในระหว่างทางเนี่ยก็ผ่านกับบ้านร้างหลังหนึ่งครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยวังเวงสุดๆละ และจู่ๆก็มีดวงไฟประหลาดสว่างมาจากหน้าต่างของบ้านร้างหลังเนี่ยครับทำให้อายุมิจังเนี่ยขนหัวลุกเลยละ แล้วก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้าที่โรงเรียนประถมของพวกโคนันครับ อายุมิจังก็ได้ชวนพวกโคนันเนี่ยไปล่าท้าผีที่บ้านร้าง และเธอก็เล่าประวัติของบ้านร้างหลังนี้นะครับว่าย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ยเจ้าของบ้านถูกฆาตกรรมปริศนา หลังจากนั้นเนี่ยภรรยาและก็ลูกชายเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นจนกระทั่งทุกวันเนี่ยก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย และอายุมิจังก็ยังบอกอีกนะครับว่าบ้านหลังเนี้ยตอนกลางดึกเนี่ยจะชอบมีเสียงร้องโหยหวนดังออกมา และเมื่อคืนเนี่ยเขาเองก็เห็นดวงไฟของวิญญาณสว่างมาจากหน้าต่างด้วยละ และโคนันที่ไม่มีทางเลือกเนี่ยสุดท้ายก็ต้องตอบตกลงไปล่าท้าผีกับเพื่อนๆนักสู้เยาวชนครับ ตกกลางดึกโคนันและเพื่อนๆก็มารวมตัวกันที่หน้าบ้านร้างครับ โดยที่พวกเขาเนี่ยก็เช็คความพร้อมของแต่ละคนนะครับ โดยที่เกนตาเนี่ยเตรียมไม้เบสบอลมาด้วย เพื่อที่จะเอามาไว้ปราบผี ส่วนอายุมิจังเนี่ยเขาพกขนมแล้วก็เครื่องดื่มมาเต็มถุงเลยล่ะ ส่วนมิซึฮิโกะเขาเนี่ยพกไฟฉายแล้วก็เข็มทิศมาด้วยครับ ส่วนโคนันน่ะเหรอ เขาเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาเลย มาแต่ตัวและหัวใจครับ และเกนตะที่มาสำรวจบ้านร้างตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ยก็รู้นะครับว่าบริเวณข้างบ้านเนี่ยมีประตูลับอยู่ พอทุกคนเข้ามาในบริเวณบ้านแล้วเนี่ยฝนก็ตกหนักเลยละ พวกเขาก็เลยต้องรีบเข้าไปหลบฝนในบ้านครับ และพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินสำรวจภายในบ้าน และในระหว่างนั้นอายุมิจังก็ขอตัวแวะล้างมือในห้องน้ำก่อนครับ แล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินสำรวจกันต่อเนี่ยจู่ๆประตูของห้องข้างหน้าเนี่ยก็เปิดเองครับ ทุกคนเนี่ยวิ่งมาแอบข้างหลังโคนันกันหมดเลยละ โคนันก็เลยต้องเป็นคนที่นำเข้าไปดูในห้องนะครับ ว่าประตูเนี่ยเปิดได้ยังไง แต่ว่าพอเข้าห้องมาแล้วเนี่ยก็พบว่าหน้าต่างเนี่ยไม่ได้ปิดครับ และสาเหตุที่ประตูเปิดเองเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าแรงลมที่ดันประตูนั่นเองครับ ต่อมามิซึฮิโกะเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำคนเดียวครับ และหลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมิซึฮิโกะเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง จนเขาเนี่ยเริ่มกลัวแล้วล่ะ แต่ว่ามิซึฮิโกะก็รวบรวมความกล้าวิ่งไปตามเสียงนะครับจนกระทั่งมาพบกับทางลงไปยังชั้นใต้ดิน และก็เสียงโหยหวนที่เขาได้ยินเนี่ยก็ดังมาจากชั้นใต้ดินนั่นแหละ แล้วก็ตัดภาพมาที่พวกโคนันครับ พวกเขาก็สงสัยนะครับวันเนี้ยผ่านมา 20 นาทีแล้วทำไมมิซึฮิโกะเนี่ยถึงช้าจังเลย ต่อมามิซึฮิโกะก็เดินลงไปยังชั้นใต้ดินครับ ซึ่งเขาก็เจอห้องห้องนึงที่เป็นต้นทางของเสียงร้องโหยหวน เขาเนี่ยจึงได้เปิดประตูเข้าไปดูครับ แต่สิ่งที่เขาเจอเนี่ยก็คือมีดวงไฟปริศนา3ดวง มิซึฮิโกะที่ตกใจเนี่ยก็เลยร้องตะโกนออกมา แล้วพวกคนนั้นที่ได้ยินเสียงก็รีบตามหาครับ แต่ว่าหายังไงเนี่ยก็หามิซึฮิโกะไม่เจอ โคนันจึงได้ให้อายุมิจังกับเกนตะเนี่ยไปซ่อนตัวในห้องก่อน เดี๋ยวเขาเนี่ยจะออกไปตามหาเอง มาถึงตอนเนี้ยโคนันก็เริ่มสงสัยแล้วล่ะครับว่าบ้านหลังเนี้ยไม่มีคนอยู่มา5 ปี แต่ว่าทำไมน้ำในห้องน้ำเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกติ แล้วก็ห้องที่หน้าต่างถูกเปิดเอาไว้เนี่ยก็เหมือนว่าจะเพิ่งเปิดได้ไม่นาน เพราะว่าที่พื้นเนี่ยไม่มีร่องรอยที่ฝนสาดเลยด้วย แถมประตูลับข้างบ้านเนี่ยก็เหมือนจะเพิ่งทำขึ้นไม่นาน แสดงว่าจะต้องมีคนเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอน แล้วก็ตัดภาพมาที่เกนตะกับอายุมิจังครับ พวกเขาเนี่ยกำลังนั่งกินขนมกันอยู่ และในระหว่างนั้นเนี่ยเกนตะก็ได้กินอาหารโชยมาครับ แล้วเขาเองเนี่ยก็ยังไม่อิ่มด้วย ก็เลยรีบวิ่งตามกินอาหารไป ต่อมาโคนันที่กำลังตามหามิซึฮิโกะอยู่เนี่ย เขาก็บังเอิญเจอกับรูปถ่ายของครอบครัวของเจ้าของบ้านครับ ซึ่งในรูปเนี้ยก็จะมีเจ้าของบ้าน ภรรยา และก็ลูกชาย และจู่ๆโคนันก็ได้ยินเสียงร้องของเกนตะ ซึ่งเนี่ยทำให้อายุมิจังที่อยู่คนเดียวเนี่ยเกิดความหวาดกลัว และในระหว่างนั้นก็มีเสียงคนเดินมาพร้อมกับแสงไฟครับ ซึ่งอายุมิจังก็รู้แล้วล่ะว่าเสียงเดินเนี่ยไม่ใช่เคนตะแน่นอน และจู่ๆก็มีมือปริศนาโผล่มาทางด้านหลัง และก็ดึงตัวอายุมิจังไปครับ ซึ่งมือปริศนานี้เนี่ยก็คือโคนันที่มาเจออายุมิจังพอดี โคนันก็บอกนะครับว่าอย่าส่งเสียงดังนะอายุมิจัง เงียบไว้ก่อน สุดท้ายแล้วเนี่ยเสียงเดินที่ได้ยินกันเนี่ยก็มาจากหญิงชราที่เขาเนี่ยเดินเข็นรถเข็นอยู่ และดวงไฟปริศนาที่เห็นกันเนี่ยก็มาจากเทียนที่ตั้งอยู่บนรถเข็นของหญิงชราคนนี้นี่เองครับ ซึ่งโคนันกับอายุมิจังเนี่ยก็ได้แอบเดินตามหญิงชราไป จนกระทั่งเดินมาเจอรถเข็น แต่ว่าก็ไม่พบหญิงชราที่เข็นรถมา ซึ่งเนี่ยแปลกมากเลยล่ะ เพราะว่าทางเดินเนี่ยเป็นทางตัน ไม่สามารถเดินไปต่อได้ โคนันที่สงสัยเนี่ยก็พยายามหาประตูหรือหน้าต่างที่อาจจะซ่อนอยู่ครับ จนกระทั่งพบว่าที่พื้นเนี่ยมีรอยแยกของขี้ฝุ่น และมีลักษณะคล้ายกับประตู โคนันจึงได้พยายามเปิดประตู แต่ด้วยแรงของเด็กประถมเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเปิดได้ครับ และโคนันก็นึกออกนะครับ ว่าเขาเพิ่งจะได้สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งชิ้นใหม่จากดร.อากาซามา ก็คือสายรัดกางเกงพิเศษที่พอกดปุ่มแล้วเนี่ยจะสามารถยืดหดได้ โคนันจึงนำมาใช้เปิดประตู จึงทำให้เขารู้ว่าเนี่ยคือประตูทางเดินลงไปยังชั้นใต้ดินนั่นเองครับ โคนันกับอายุมิจังจึงได้เดินลงไปครับ และเขาก็พบว่าด้านล่างเนี่ยมีกรงขังอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจเนี่ยก็คือมีคนอยู่ในกรงขังด้วย แล้วชายที่อยู่ในกรงขังเนี่ยเขาก็ร้องโหยหวนด้วยครับ ซึ่งเนี่ยก็คือต้นตอของเสียงโหยหวนที่ชาวบ้านแถวเนี่ยลือกัน และนั่นก็คือเสียงที่มิซึฮิโกะเนี่ยได้ยินนั่นเองครับ แล้วจู่ๆก็มีเสียงคนเดินมาอีกแล้วล่ะครับ โคนันกับอายุมิจังเนี่ยก็เลยต้องรีบไปแอบอยู่หลังตู้ ซึ่งคนที่เดินมาเนี่ยก็คือหญิงชรานั่นเองครับ พอหญิงชรามาถึงเนี่ยเขาก็พูดคุยกับชายที่ถูกขังอยู่ในกรง ซึ่งชายคนเนี้ยเขาชื่อว่ากิโอ โดยหญิงชราบอกว่า ฝันร้ายอีกแล้วล่ะลูก เรื่องเนี้ยมันก็ผ่านมา5 ปีแล้วนะ ลืมมันไปได้แล้ว เพราะว่ายังไงเนี่ยคนตายก็ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้หรอกนะลูก พอได้ยินแบบเนี้ยก็ทำให้โคนันรู้แล้วล่ะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหญิงชรากับอากิโอะเนี่ยเขาเนี่ยเป็นแม่ลูกกัน และผู้เป็นแม่เนี่ยก็เป็นคนที่ขังอากิโอะเอาไว้ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คือภรรยากับลูกชายของเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองครับ แต่ทว่าความซวยก็มาเยือนอีกแล้วล่ะครับ เพราะว่าโคนันเนี่ยไปกระแทกกับตู้ทำให้ถังน้ำที่วางอยู่บนหลังตู้เนี่ยหล่นลงมา ทำให้หญิงชรารู้แล้วล่ะครับว่าหลังตู้เนี่ยจะต้องมีใครแอบอยู่แน่นอน เธอจึงได้หยิบมีดแล้วก็บอกว่านอกจากเจ้าเด็กสองคนเมื่อกี้ยังมีคนอื่นแอบเข้ามาซนอีกสินะ ออกมาซะดีๆต่อไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก และโคนันที่ไม่มีทางเลือกเนี่ยก็บอกกับหญิงชรานะครับว่าคุณนายครับ เพราะว่านั่นมันคุณต่างหากล่ะที่ซ่อนไปก็ไม่มีประโยชน์ และโคนันก็บอกว่าหลังจากเกิดคดีฆาตกรรมในบ้านหลังนี้เมื่อ5 ปีก่อนเนี่ย ภรรยาและลูกชายของผู้ตายเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ที่อื่น พวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มาโดยตลอด เพราะว่าน้ำไฟก็ยังไม่โดนตัด แถมประตูลับข้างบ้านที่กำแพงเก่ามากเลยเนี่ยแต่ว่าไม้ที่ทำประตูเนี่ยใหม่มากเลย ซึ่งภรรยากับลูกชายของผู้ตายก็คือคุณกับลูกชายของคุณนั่นแหละ แล้วก็มีความเป็นไปได้อยู่2กรณีก็คือ 1. คนที่ฆ่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือคุณที่เป็นภรรยา หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็กักขังลูกชายที่เป็นพยานเอาไว้เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยไปแจ้งตำรวจ 2. คนที่ฆ่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือคุณอากิโอะที่เป็นลูกชาย และแม่ที่ต้องการปกป้องลูกชายเนี่ยจึงจับตัวลูกชายเอามาขังเอาไว้ แล้วก็เสียงโหยหวนที่ได้ยินเนี่ยก็คือลูกชายของคุณเนี่ยสำนึกผิดและเขาเนี่ยก็อยากจะมอบตัวเพื่อชดใช้ แต่แม่อย่างคุณเนี่ยไม่ยอมจึงจับเขาเนี่ยมาขังเอาไว้ และในขณะนั้นเองเนี่ยหญิงชราที่ทนฟังสิ่งที่โคนันพูดไม่ได้เขาก็วิ่งมาผลักโคนันเอาไว้กับกำแพงและเขาเนี่ยก็กำลังจะจัดการกับโคนันที่รู้ความจริงละ ซึ่งอากิโอะผู้เป็นลูกชายเนี่ยก็ตะโกนห้ามแม่นะครับแล้วก็บอกว่าพอสักทีเถอะครับแม่ และอากิโอะก็ยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อของเขาเอง และอากิโอะก็เล่าว่าย้อนไปเมื่อ5 ปีก่อนเนี่ยวันนั้นเขาเนี่ยสอบมหาวิทยาลัยพลาดเป็นรอบที่3เขาจึงโดนพ่อต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง พอได้ยินแบบเนี้ยอากิโอะเขาก็เลยขาดสติ หยิบเชิงเทียนที่วางอยู่เนี่ยไปตีที่ศีรษะของพ่ออย่างแรงจนพ่อเนี่ยเสียชีวิต และแม่เนี่ยที่ต้องการปกป้องลูกชายก็เลยจัดฉากวันเนี่ยเป็นการปล้นฆ่า ซึ่งตอนเนี้ยอากิโอะเขาเนี่ยก็ต้องการจะชดใช้ในสิ่งที่เขาเนี่ยทำกับพ่อเอาไว้ แล้วก็ตัดภาพมาที่รุ่งเช้าครับมิซึฮิโกะกับเคนตะ พวกเขาเนี่ยก็นอนหลับอยู่นอกบ้าน เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยพวกเขาโดนหญิงชราวางยาสลบแล้วก็เอามาทิ้งไว้ครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยหญิงชราก็ได้พาอากิโอะมามอบตัวกับตำรวจครับ แต่ทว่าพวกโคนันก็โดนผู้ปกครองบ่นชุดใหญ่เลยล่ะ ที่พวกเขาเนี่ยหายตัวกันไปทั้งคืน และทั้งหมดเนี่ยก็คือปริศนาในคดีฆาตกรรมบ้านผีสิง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ แต่คดีบ้านผีสิงสุดหลอนเนี่ยกลายเป็นคดีสะเทือนใจพวกเราสุดๆเลยล่ะครับ ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้องมีสติอยู่เสมอด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปถัดไปเนี่ยเราก็จะสรุปปริศนาและแต่ละคดีให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.